กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่น scatter ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง paotung Channel นะ ก็อันนี้เราอยู่ในเกม Pragmatic Play นะ ค่าย ค่าย Pragmatic Play มา จะ Pragmatic Play อะไรล่ะ ก็เกมกบกับแมลงนะครับ มาไม่ได้เล่นไม่เคยเล่นเลยเกมเนี้ย ดูตัวถูกตัวแพงก่อนนะ อ่ะกบเฮ้ยมันทำไมมันจ่ายถูกจังวะ มันจ่ายถูกมากเลยอะ แต่ผมเห็นแวบๆว่าเหมือนแบบมันจะมีแบบกบเยอะมากเลยนะ โอเคไปครับไปต่อครับ ไปไปกันต่อครับ เปลี่ยนโอ้ วัวครับ เป็นเกมแนวนี้ดูทรงเหมือนจะต้องเจ๊งนะ ถ้าเป็นเกมแนวนี้เหมือนจะต้องเจ๊ง อ่ะยังมาอยู่ ยังมาอยู่เออยังมาอยู่ เข้า free game ไปเลย มาขนาดนี้เข้า free game ไปเลย เออติดไฟว่าขายก็ยังดีวะ เออมา ไม่มีละ เออไปกันต่อดูกันต่อครับอ่ะ เออมาไม่น่าจะมีละ เอ้ย ตัวไม่แพงอะดิอันเนี้ย ตัวมันถูกมากอะ มันจ่ายถูกเกินไป ฟรีเกมก็น่าจะเข้ายากอยู่นะเกมนี้ อืมก็ไม่มีอะไรนะครับเกมนี้ก็ดูดูไว้ครับเรื่อยๆอ่ะมันเป็นเกมแบบ ไม่ได้แบบตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นแต่ก็ดูเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งดูถูกครับดูก่อนว่ามัน work หรือไม่ work เออ เอ้ยเมื่อกี้ scatter ต้องใช้ scatter กี่ตัว มันต้องใช้ scatter กี่ตัวเมื่อกี้ scatter สามตัวป่ะ แสดงว่าต้องใช้เยอะเหรอ เนี่ย scatter สามตัวละ แสดงว่าต้องใช้สี่ตัว ว่ะ อดครับ แต่ว่าน่าจะจ่ายเยอะอยู่เพราะว่ามันเต็มแถวขนาดนั้น scatter สี่ตัวเลยเหรอยากว่ะ เราชินกับ scatter สามตัวไปแล้วไง สี่ตัวนี้ค่อนข้างยากเลย โอ้โห ก็อุ้ยโอเคโอเคโอเคมา เพราะฟรีเกมไวอยู่เนี่ยเพิ่งโดนไปแค่สามร้อยกว่าบาท มาครับแปดหมุน ดูจำนวนวิธีเขาสิ เหมือนกับเกมไอ้นั่นเลยผลไม้อันนั้นแหละมันก็จะแตกแล้วมันจะเปิดข้างบนไปเรื่อยๆอ่ะ วิธีการจ่ายก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นต้องขอเป็นตัวแพงครับ ขอให้ตัวแพงจ่ายไม่เอาดอกไพ่ ไม่เอาดอกไพ่ ไม่เอาดอกไพ่ได้ไหมเอาเป็นตัวแพงอะ โอ้ยเหมือน เหมือนไม่อยากได้อะไรก็จะยิ่งได้นั่นแหละ แต่ติดติดติดเพราะว่าคลายสองแถว โอเคติดเพราะว่าคลายสองแถว อ่ะสามแถวหรือแล้วก็บิ๊กวินเหรอวะ เซนเซเลยด้วยเอาเรื่องนะตัวไม่ได้ถูกเท่าไหร่ใช่ไหม ห้าพัน เลิกครับรออะไรล่ะห้าพันมาขนาดนี้ ดอกเดียวแล้วก็ไม่มาเลยปะเนี่ย โอ้โหผสมละผสมไม่ work เท่าไหร่นะ ผสมนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะมันจะคะรายการจ่ายแล้วมันจะทำให้เราจ่ายถูกครับ ไหนได้แค่ไหนอ่ะผสมอ่ะอุ้ยดูถูกดูถูกไม่ได้เลย ดอกไพ่มาอีกแล้วดอกไพ่มา ก็ผสมมาดี ผสมเยอะมันต้องดูดิจ่ายโคตรถูกเลยผสมโอ้โหโอเค ไม่แย่ แต่ว่าเล่นอีกก็ไม่รู้ว่าจะได้แบบนี้หรือเปล่านะจะเจ๊งหรือเปล่าไม่แน่ใจ หยุดเลย โอเคครับ พอครับเอากำไรคลิปนี้ก็เท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกัน